สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้เข้าได้เข้าได้ยี่ห้อซีปลูกซิดหรือเลือกจากกันนะอของกินได้เด้พี่น้องเอามาต่ำครับผมเข้าเคยเห็ดแต่เพิ่นใส่ของหวานเนาะเคยใส่จะหวานเย็นน้ำแข็งใส มือน,นีอเขาเสียอมาต่ำครับผมมาต่ำกินกับเข่าครับผมต่ำต่ำแล้วมาต่ำกินกับเขา่านะ รสสีสันเดี๋ยวครับผู้ใดอยากกินลูกจากหรือลูกชิบ้็จะเสิเอิญพี่ด้องสิเอิญเอิญอยังกับเอิญลดผุ้มกับบางหูภาาไทยก็เอิญเอิญนี่อย่างน่ะเห็นปะกินได้ครับผมมาตำอย่างนี้ก็กินได้ อะเราไปชิมดูมันจะขี้แตกไม่ขี้แตกก็ลองกินดูครับสวัสดีค่ะพี่น้องคะเห็นตาข้าเจ้าต่ำลองต่ำกินมึงว่ามันจะเป็นรสชาติยังไ,ไงนี่นะคะก็มาชิมบึง nó là lục xích lục xích tầm xin, làm nét, nuối à ạ อันนี้แบบต้มซุปแบบต้มแม่จ้ะพี่นอ้องไปซื้อมาโดนละเจ็ดสิบบาทนบ่ๆนับๆ ใส่ของหวานนะพี่น้องนะเขาไมา่ใส่ของหวานแล่วเขามาตามกินเลนเพราะควาจริงถ้าเขาอือโอเคนะ นี่นๆๆตำเขาเราซองเนื้อนืซองน้อเๆๆจาว่าหนามันบวเขากะมันบ่ซึมเขากะเหนื่อแไหมอืมมันซึมเข้าเ้อเพราะว่าเย็นน้งบ่เข่าแมนเพราะว่ามันอ่อ ไม่โมดูหน้ำถ้าเขาสุดทั่วไปเขาจงได้รสชาดน่ำกวนนะรสชาดน่ำของต่ำกวก่านอกครับข้อเกี่ยวกับโดยรสชาดของลูกชิ้น đi oh có tâm hỏi khang nó thế nào lại có tâm hỏi khang người hả xong ừ cá khá tuần hư hư hư

อันนั้นอ่ะกินบรหยุดเลยว่างว่างหไดเลยแทบอันนั้นแต่ว่าอันนั้นแพงกว่านี่อื้อสับรับดตำสับรับดแต่ของหวานม,ม,มีกิขุ่ม,ม,มกีนยังฝนตกเฮียทำมันพายออก บกขึ้ตับมะฮ้อย่างะเอามือลอยอย่างเฮ้อที่แัเ็บไหีเจ็บสูตาตัมะฮู้กับสูตบ่ได้น่ากินด้วดีดีเนาะใช่ไวมสำหบคือตาบมหุูงตับักแดงตั ชิ้นาบเลน่เขาไม่บบ่แกะื่ออยกินกับขาวมานะันนจบเลยคอยกินกับาากข่าวมนืืเราเคยไปกินะคนั่ีมีสุกเล้ังดีจะไปตายหอกไปมองก่าหาปลาบริสุทธิ์เด้อเขาว่อยาหา ทำไปทั่วจำฟ้าเบียของสุบเร่ได้ด่บ่ข<ผ>มจำฟาเบียใส่แซ่บคนแี้แนะไปก่อนสวัสดีครับ